ตอนนี้มองตามสายตาคำหยาดดีนะเว้ยคำหยาดดีคำหยาดดีคำหยาดดีผู้ยอมที่ดูสิว่าทีมงานพ่อปูวิทยา
ปู่วิทยาลู่น้ำน้ำเงินเรือออกมาแล้วนะครับ
โอ้ มาแล้วครับเปิดหัวครับเรือประเภทชายใหญ่ใหญ่และใหญ่ยาวและใหญ่วันนี้มาเจอในนามคู่แรกของนำรายการวันนี้มาเจอกับเรือในร่องน้ำแดงในนามของเหนือนางคำหยาดนางคำหยาดครับวันนี้มาเจอเรือในร่องน้ำน้ำเงินในนามของพรปูวิทยาเรือสองลำครับโผล่หัวออกมาแล้วมาเจอว่าใครจะหักลำเรือก่อนกันมาดูมาเชียร์กันครับ
เอาละว่ามาดูสว่าชายใหญ่ชายใหญ่เริ่มรับแดงเริ่มเรือดีนะครับจากบูสิบ้านโลสักตาทวยฟังอำเภอละแกในนามว่านางเอ๋ยนางขนาดเฉยครับไปเจอไอ้หนุ่มน้ำมันโคตรชาอุเทนในนามว่าพรพ่อปู่วิทยาดูที่ว่าลงน้ำแดงเริ่มแล้วน้ำยางขับจากพลังแสงดีครับว่าลอดดากสนามเลยลองนั้นเลยลองนั้นเลยทีมงานจากอำเภอนาเวียจะสามารถต่อกรไอ้หนุ่มหน้าพงคนบ้านหลวงสังบูสิบได้ไม่ได้ตอนนี้มองตามสายตาคำหยาดดีนะเว้ยคำหยาดดีคำหยาดดีคำหยาดดีผู้ยอมที่ดูสิว่าทีมงานพ่อปูวิทยาจะต่อกรคำหยาดได้หรือไม่ได้
รู้ไปเลยครับหนึ่งรอบสุดท้ายวันนี้เรือสองลำคู่ที่สูสีวันนี้นางคำหยาดไหนนางคำหยาดสูนางคำหยาดดีนางคำหยาดดีเรามีสุราจีเรามีสุราจีนางคำหยาดนางคำหยาด
จะแซงตอนนี้คำหยาดจะแซง
ไปครับ จะแซง
คำหยาด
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 จะแซง
เอาเส้นชัย
เฮ้ย
ลิเกมา
โอ้ ครับคู่ขี้สูสีฮะ
รอกรรมการดูครับ
ตอนนี้
ยอดครับพี่น้องขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีม
สวดครับสวดโอ้ถือว่าคู่แรก ของเรือชายใหญ่ครับทั้งใหญ่ทั้งยาว ก็เปิดหัวมาด้วยความสูงคู่ขี้สูสี
ครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับคณะกรรมการตัดสินหนักใจแน่นะครับ
ถูกต้องแล้วครับ ลำน้ำแดงนะครับ เรือนางคำหยาดครับฝั่งน้ำเงินนะครับเรือพรผู้ปู่วิทยานะครับเมื่อกี้นี้ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวพอสมควรนะครับรู้สึกว่าจะแซงทางโค้งนะครับ ก็มาดูผลนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นคู่ที่ประทับใจมากครับคู่นี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขันเรือชายใหญ่ เที่ยวแรก คู่แรกระหว่าง นางคำหยาด กับพรปูวิทยา ผลปรากฏว่า นางคำหยาดเข้าที่หนึ่ง
โอ้สุดยอดเลยครับขอเสียงตบมือเลยครับ
พรปู่วิทยาเข้าที่สอง ขอบคุณครับ
นะครับการแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้นะครับ ก็